พี่หนึ่งครับแล้วเวลาเราแล่นเรือมาเนี่ยครับเราจะมีวิธีดู
ครับ
ว่าโลมาอยู่ตรงไหนครับ
คืออย่างที่อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับว่าโลมาเนี่ยมันหายใจด้วยปอด
ครับ
ครับถึงแม้จะอยู่ในน้ำ ว่ายน้ำได้แต่ว่ายังไงก็ตามเขาต้องโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำและการที่เขาโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำเนี่ยก็คือเป็นจุดที่จะให้เราสังเกตเห็นเวลาที่เขาขึ้นมาหายใจเนี่ยช่วงจังหวะของการหายใจอ่ะบางครั้งลมหายใจที่เขาออกมาจากทางรูหายใจของเขาเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้ น้ำ พ่นออกมาน้ำกระจายบางทีทับศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า blow อะครับมันก็จะแบบมองเห็น
โบล
หรือใช่ครับหรือบางครั้งโลมาเนี่ยอาจจะกระโดดขึ้นมาเหนือผิวน้ำ
อ๋อครับครับ
แล้วก็โลมาอิรวดีเนี่ยมีความพิเศษนิดนึงคือมันจะมีพฤติกรรมของการที่โผล่ขึ้นมาส่วนหัวแล้วก็อาจจะแบบ มองสังเกตการที่เขาทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า spy hop เหมือนกับโลมาขึ้นมาสังเกตการดูว่าเหนือผิวน้ำเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ
ซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราใช้ในการสังเกตว่าอันนั้นใช่โลมาไหม